ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม ประเด็นเรื่องของการบูรณะศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาละค่ะ ล่าสุดอดีตประธานสภาอบจ.นครศรีธรรมราชออกมาร้องศาลปกครองนะคะ ให้ไต่สวนฉุกเฉินระงับการบูรณะศาลหลักเมือง หลังพบว่ามีการต่อเติมแบบผิดแผนโบราณนะคะ ลงพื้นที่ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ในพื้นที่ หลังจากมีคณะนักธุรกิจออกมาร้องเรียน ให้สั่งระงับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดคุณผู้ชม อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณสายันยุติธรรม เดินทางไปที่ศาลปกครองนะคะ ยื่นฟ้องต่อศาลขอให้ดำเนินการกับทางจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมไปถึงนายชาวนวัฒน์เสนพงศ์นายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชด้วย ฐานปล่อยปละละเลยให้มีการบูรณะต่อเติม อาคารศาลหลักเมือง จนส่งผลกระทบต่ออัตลักษณ์แบบดั้งเดิมของอาคารนะคะ
ค่ะ โดยคำบรรยายฟ้องคดีระบุถึงพฤติการการเข้าไปบูรณะนะคะว่าผิดไปจากระเบียบปฏิบัติที่เคยทำมา ไม่มีการแจ้งรายละเอียดให้ประชาชนรับทราบอย่างเป็นทางการ ไม่มีการแสดงงบประมาณ ไม่มีผู้ควบคุมงาน ไม่มีคนรับผิดชอบโครงการ มีเพียงแค่ป้ายปิดประกาศการปิดศาลหลักเมืองเพื่อบูรณะเท่านั้นนอกจากนี้ท้ายคำฟ้องยังระบุคำขอต่อศาลค่ะบอกว่าให้ศาลได้ไต่สวนฉุกเฉินเพื่อขอมาตรการคุ้มครอง ให้ระงับการบูรณะต่อเติมออกไปก่อน และขอให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องที่1ก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราช ในฐานะผู้กำกับดูแลตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องนี้
ค่ะ
ขอให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้ถูกฟ้องคดีชดใช้ค่าเสียหาย ในการแก้ไขปรับปรุงให้ศาลหลักเมืองกลับคืนสู่สภาพเดิมค่ะ
ส่วนฝั่งของอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ คุณสัมพันธ์ทองสมัคร คือคุณสัมพันธ์ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้ง และประกอบพิธีกรรมศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชด้วย คุณสัมพันธ์บอกว่ารู้สึกกังวลต่อการต่อเติมอาคารศาลหลักเมืองในครั้งนี้ เนื่องจากผิดหลักศาสตร์ศรีวิชัย และก็ผิดหลักโบราณทั้งหมดเลยค่ะ โดยเฉพาะนาคที่อยู่โดยรอบอาคาร การต่อเติมเสาหินเข้าไปใหม่ รวมไปถึงการนำพระพุทธรูปไปประดิษฐานบนซุ้มยอดศาลด้วยนะคะ ยังคงเป็นประเด็นร้อนของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ ในการบูรณะศาลหลักเมืองนี้ค่ะ
ค่ะ